สวัสดีครับ พบกับตอนที่ 2 นะครับ ตอนการเข้าใช้งาน Google Sheets นะครับ การเข้าใช้งาน Google Sheets นะครับ สามารถทำได้หลายวิธีนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ 3 วิธีการเข้าใช้งานนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เราเข้าเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมเข้า Google Chrome นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วให้เราดูนะครับว่าเราล็อกอิน Gmail หรือยังนะครับ หากว่าล็อกอินแล้วนะครับ ในที่นี้ผมล็อกอินแล้ว ก็จะพบว่ามุมขวาบนของเรามีบัญชี Google อยู่นะครับ วิธีที่ 1 นะครับ ให้เราพิมพ์เลยครับว่า Google Sheets นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าลิงก์ที่เขียนว่า Google Sheets ได้เลยครับ ถ้าเราล็อกอิน Gmail เรียบร้อยแล้ว เราจะเข้ามาสู่หน้าจอการทำงานได้เลยครับ ต่อไปนะครับ วิธีที่ 2 ให้เราดูสังเกตที่มุมขวาบนนะครับ จะมีจุดทั้งหมด 9 จุดนะครับ ถ้าเอาเมาส์ไปชี้จะขึ้นว่าแอป Google นะครับ ให้เราคลิก 1 ครั้งนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จนเจอสีเขียวๆนี้นะครับ ที่เขียนว่าชีตนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลย ก็จะเข้าสู่หน้าจอการทำงานนะครับ ส่วนวิธีที่ 3 นะครับ เป็นวิธีที่ผมแนะนำให้ทุกท่านทำวิธีนี้นะครับ ก็คือให้มาที่จุด 9 จุดนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ หาคำว่า Drive นะครับ หรือ Google Drive ของเรานั่นเองนะครับ เมื่อคลิกแล้ว เราจะเข้ามาสู่หน้าจอ Google Drive นะครับ พอเข้ามาสู่หน้าจอ Google Drive แล้วนะครับ เราจะพบไฟล์ต่างๆนะครับ ที่เราเคยทำไว้นะครับ ในที่นี้ผมก็ทำงานอัปเดตงานบันทึกงานลงไปใน Drive ของผมเรื่อยๆนะครับ เราจะมาสร้าง Google Sheets ลงไปใน Drive ของเรานะครับ เพื่อให้เป็นระเบียบนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ มาดูที่เครื่องหมายบวกด้านซ้ายนะครับ นี่เลย เมื่อคลิกแล้วเราจะมีคำว่า Google Sheets ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถสร้างได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าอยากให้ไฟล์เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวา 1 ครั้ง คลิกที่คำว่าโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่างาน Google Sheet นะครับ เสร็จแล้วกดสร้างครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะเป็นโฟลเดอร์เปล่านะครับ เราจะมาสร้างงาน Google Sheets เข้าไปในโฟลเดอร์นี้กันนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับ คลิกที่คำว่าบวก แล้วก็ Google Sheets นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าสู่หน้าจอ Google Sheets แล้วครับ ผมลองตั้งชื่อไฟล์นะครับว่าสถิตินักเรียนนะครับ เราลองมาเช็คดูนะครับ นี่เลยครับ งานของผมก็จะอยู่ในโฟลเดอร์งาน Google Sheets ที่อยู่ใน Drive Google Drive ของผมแล้วครับ ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของการสมัคร Gmail นะครับ ทำไมถึงต้องมี Gmail นะครับ ในการใช้งาน Google Sheets นะครับ Gmail นะครับ เปรียบเสมือนกับ Account สำคัญของเรานะครับ เป็นเหมือนตัวตนของเราบนการใช้งานเครื่องมือของ Google นะครับ ในที่นี้ผมยังล็อกอินอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองล็อกเอาท์ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เมื่อผมล็อกเอาท์ออกมาแล้ว ผมลองเข้า Google Sheets ดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าผมจะเข้า Google Sheets ไม่ได้นะครับ ไม่เข้าสู่หน้าจอการทำงาน ผมต้องล็อกอิน Account Google หรือ Gmail ก่อนนะครับ แต่ถ้าผมยังไม่มี Gmail นะครับ เราก็ต้องมาสมัครกันนะครับ นี่นะครับ การสมัคร Gmail นะครับ ให้เราคลิกที่คำว่าสร้างบัญชีได้เลยครับ เราจะต้องกรอกข้อมูลตามที่เขาต้องการนะครับ ก็จะมีชื่อนามสกุล ชื่อผู้ใช้ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ในที่นี้ผมจะลองสมัครไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กดถัดไปครับ รหัสผ่านนะครับ เขาบอกว่าต้องใช้ตัวอักษร แล้วก็ตัวเลขนะครับ หมายความว่าในรหัสผ่านเราจะต้องมีตัวอักษร แล้วก็ตัวเลขนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ การที่เราใส่หมายเลขโทรศัพท์เข้าไปนะครับ เพื่อที่เขาจะยืนยันตนนะครับ ในกรณีที่เราไปล็อกอินต่างเครื่องนะครับ เขาจะมีข้อความหรืออาจจะมีขั้นตอนให้เราทำตามนะครับ เพื่อยืนยันว่าเป็นตัวเรานะครับ ใส่วันเดือนปีเกิดครับ ปีเกิดน่าจะต้องเป็นปีคศนะครับ กดยอมรับครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้ เมื่อมี Account Gmail แล้ว เราก็สามารถเข้าใช้งาน Google Sheets หรือเข้าใช้งานเครื่องมือต่างๆนะครับของ Google ได้ครับผม